ธนบัตรใบละ 10 บาท สองใบเนี่ย พิมพ์ต่างวาระกัน ใบนี้ 7B ใบนี้ 8H แปลว่าใบนี้ต้องพิมพ์มาก่อน อันนี้ทีหลัง เพราะ B มันเลขเป็นตัวอักษรที่มาก่อนตัว H อันดับที่สอง ดูจากลายเซ็นก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นี้คนละลายเซ็นกับอันนี้ แม้กระทั่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คนละลายเซ็นกัน แต่นอกนั้นจะเหมือนกัน เหมือนกัน ใบนี้สำคัญอย่างไร นี่เป็น 120 ปีกระทรวงการคลัง ออกเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2538 ก็เพิ่งจะสังเกตว่ามีเพิ่มเติมมาอย่างนี้ด้วย ส่วนดูด้านหลัง เป็นพระบรมรูปทรงม้า ก็คือรัชกาลที่ 5 แต่ในแบงก์ส่วนมากก็จะมีตราครุฑนะ ตราครุฑ อันนี้มีทั้งสอง สีดูสีก็เหมือนกัน แต่พิมพ์คนละรัฐบาลคนละปีกัน นี้มาก่อน ที่แน่นอนมีหลักฐานแน่นอนก็คือพิมพ์เมื่อปี 2538 ปัจจุบันนี้ไม่ได้มีใช้ในท้องตลาดแล้ว แต่ก็ยังมีคนสะสมแบงก์อยู่ ราคาก็จะแพงกว่าราคาที่ติดจริง อันนี้ติดราคาว่า 10 บาท แต่อาจจะซื้อถึง 20 บาท ถึง 100 บาท แล้วแต่สภาพธนบัตรใบนั้นๆ